มีหยัง
แล้วมีหยัง
สวัสดีเจ้า พบกับรายการแก้วดาปาแอ่วเจ้า
เลยจอมต้อง
รายการที่จะพาทุกท่านนะเจ้าไปตะลอนทัวร์ทั่วจังหวัดพะเยาเลยเจ้า
สามารถติดตามหมู่เฮาได้ตี้เฟซบุ๊ก ยูทูบ ทีวีชุมชนเจ้า แค่พิมพ์คำว่าแก้วดาปาแอ่วก็จะปะกับเฮาละเจ้า
วันนี้เฮาอยู่กั๋นตี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอดเจ้า
ตี้อำเภอจุน จังหวัดพะเยาเจ้า
เจ้า วันนี้เฮามาอะหยังกั๋นน้องแก้วเจ้า
เปิ้นบอกว่าวันเนี้ยป่าเนี่ยเฮาจะมาฝึกก๋านถ่ายรูปกั๋น
แม่นแล้ว
เปิ้นว่าป่านี่มีนกยูงนักขนาดเลยว่า
เจ้า ก็จะมีเกี่ยวกับต๋อนกลางคืนจะมีรอบกองไฟ เฮาจะมาอยู่นี่กั๋นทั้งหมด 1 คืนกับแหม 2 วันนะเจ้า
แล้วเฮาจะมาฝึกก๋านทำอาหารตวยว่าจะเยียะหยังกิ๋นดี
เจ้า เจ้า จะเป๋นจาใดนั้น ต๋ามน้องแก้วและน้องดามาเลยเจ้า
สั่งมาสวย งามแต่งามมา ไอ้หนุ่มดอยเต่า สาวเจ้าบ้านไหน สง่ามวิไลผุดผ่องโสภา งามแต่งาม
ขึ้นดอยต่ายผอมกำเนี่ย
2 กิโลอะ ต้องเดินน่ะ แล้วเปิ้นว่ามีม้าเดินใส่กันบนนั่นน่ะ
โอ้โห ขนาดดอยเดียวนะ
อันนี้ก่ำลังแค่เดินมาแค่ประมาณ 2 นาทีอะค่ะ
2 นาทีนะเจ้า 2 กิโลนะ เจ้า นี่ขนาดตี้เฮาเดินขึ้นมาน้องแก้วเนาะ
เฮาปะม้ากั๋นแล้ว
เจ้า แล้วตี้หันตังหลังเฮานะเจ้า เจ้า ก็จะมีนะเจ้า เกี่ยวกับช่างถ่ายภาพพ่อง คนตี้มาเข้าร่วมงานพ่องนะเจ้า
แต่เดี๋ยวนี้เปิ้นแบบรอคนมาเปิดงานอยู่ คือใผเอ่ย
เจ้า ก็น่าจะเป๋นท่านนายกนะเจ้า
ตอนนี้คนมาร่วมกิจกรรมของเฮาประมาณ เปิ้นว่าประมาณ 60 คน
เจ้า
เปิ้นแบ่งกั๋นเป๋นสีเป๋นสีตวยนี่
เจ้า
มันมีสีแดง สีชมพู
บ่ฮู้ว่าน้องแก้วน้องดาจะได้สีหยังนะวันนี้นะโอ้ย
สีหยัง
ตื่นเต้นอ่ะ เจ้า ต๋ามมาเลยเจ้า
เจ้า ป้อแก่แม่เฒ่า สู่ขอเกี่ยวดอง บ้านน้องนับถือผีสาง อำเภอป่าซาง ปีนบ้านคุณ
แก้วน้องดา เปิ้นนี่หยังอยู่เจ้า
ต๋อนนี้นะเจ้า เปิ้นก่ำลังอู้คร่าวๆ เกี่ยวกับข้อมูลตี้เฮาจะมาวันนี้นะเจ้า
เปิ้นก่ำลังวางแผนว่าเดี๋ยวเฮาจะเยียะหยังไปล้ำ
แม่นแล้ว ต้องดักๆ ไว้ เสียงดังบ่ได้ กี้เปิ้นก็แซวแล้วว่าแยกหื้อสีเหลืองนั่งพ่อง <laughs> ไปดูตี้นั่งเปิ้น ฟังก่อน ฟังก่อน
ได้สมทบนะครับ ปี้ใหญ่ตี้ได้เริ่มเสนอแนวคิดเสนอโครงการกับทางเทศบาลตำบลจุน กับทางอำเภอจุนนะครับ และกับประสานกับเครือข่ายปี้น้องสื่อมวลชนนะครับ
เปิ้นเยียะหยังกั๋นอยู่เจ้า
ต๋อนนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะสอนวิธีเกี่ยวกับก๋านถ่ายภาพ เปิ้นว่าแบ่งเป๋นหลายระดับ แต่ละระดับตี้เฮาเยียะกั๋นอยู่ก็คือระดับมัธยมแม่นก่อน้องแก้ว
มัธยมเจ้า เพราะว่าเปิ้นบอกว่า เปิ้นจะถามก่อนว่าทุกคนเนี่ยเกยถ่ายฮูปกั๋นมาจาใด บางคนเนี่ยบ่เกยถ่ายฮูปเนี่ยเจ้า
เจ้า
บ่เกยถ่ายฮูปแล้วมาสอนแบบระดับขั้นสูงไปเลยอะ เขาว่าอาจจะบ่เข้าใจ๋
เจ้า แล้วก็จะมีเกี่ยวกับก๋านประกวดห้าภาพด้วยกั๋น จะเป๋นภาพหยังพ่อง เดี๋ยวเฮาไปฟังเปิ้นนะเจ้าเนาะ
น้องดา น้องแก้วอยู่ระดับไหนเจ้า
ระดับ
เอาตั้งแต่
อ c เซสซอรี่อะเจ้า น้อยๆ อะ เนอร์เซอรี่อะไรวะ อนุบาลเนี่ย เดี๋ยวเฮาก็จะมาเฮียน
เฮาไปเฮียนกั๋นเจ้า
วิ่งผ่านเลนส์ มุมแอปโพรชของกล้องครับ คือมุมสูง มุมกลาง มุมต่ำ มุมเสมอนะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา อีกอันหนึ่งที่เล่นได้ก็คือเลนส์ ที่ผมบอกแสงมันผ่านเลนส์เข้ามา เลนส์ทั่วๆ ไปคุณคิดว่า แล้วทำไมกล้องมันทำไมมีเลนส์เล็กก็มี เลนส์ใหญ่ก็มี เลนส์ยาวเป็นศอกก็มี เลนส์สั้นแค่นี้ก็มี มันคืออะไร มันคือตัวรวมแสง รวมแสงในลักษณะที่แตกต่างกัน
ยกมือด้วยพร้อมกั๋น หนึ่ง สอง สาม อนุญาตค่ะ
ถ่ายฮูปจาใดตี้ทำหื้อมีโบเก้ติดฮูปเจ้า
อ๋อ ที่จริงโบเก้นะ ผมใช้คำว่าโบเก้ โบเก้คือแสงที่เกิดขึ้นในภาพแล้วเอาท์โฟกัส คือมันเป็นภาพที่เอาท์โฟกัส ใหม่ๆ คุณอาจจะตื่นตาตื่นใจกับมัน แต่จริงๆ มันคือดีเฟกต์ตัวหนึ่ง เป็นดีเฟกต์ของภาพ หมายความว่ามันควรจะไม่มี แต่มันดันมี พอมันมีมาแล้วมันกระจายกระจาย มันก็เลยดูดีครับ มันดูดี
เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็จะไปเฮียนฮู้นะเจ้า เกี่ยวกับวิธีก๋านถ่ายภาพนะเจ้าเนาะ
เปิ้นเริ่มสอนกั๋นขั้นตอนง่ายๆ เลย แค่ถ่ายกิ่งไม้ว่ามันจะเป๋นจาใด ลองมาผ่อกั๋นเลยเจ้า
มองไสวชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะ นั่นใครยกยอ
บางคนบอกว่า
ถ่ายจาใดจะหื้อชัดตั้งแต่หัวไม้เถิงหางไม้ โดยตี้ใจ๊ขวดน้ำเบอร์นี่
ชัดลึกแค่ไหน
มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันต์ทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุง บนหลังควายในยามเย็น เฮ
เขาถ่ายกั๋นจาใด
อันเดี๋ยวจะหื้อน้องแก้วถ่ายผ่อว่าจะถ่ายได้ก่อเนาะ แก้วลองผ่อ
มาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรอง ขาวรวงสีทอง มองไสวชูช่อ นั่นคันไถแล้วเอ๊ะ นั่นใครยกยอ เสียงกอไผ่สีซอ ฟังเป็นเพลงตะลุง
ถึงเวลาแล้ว
แม่นแล้ว
กับก๋านอยู่ในป่าตี้ต้องใจ๊ บ่ใจ๊เสียงเลยอะ
แม่นแล้ว เปิ้นบ่หื้อเฮาใจ๊เสียงเลย กำเดียวเฮาจะเดินตามไปแล้ว สีชมพูไปก่อนแล้ว
3 กิโล
แม่นแล้วเจ้า เฮาอยู่สีเหลือง เปิ้นว่าหื้อปิดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียงดัง
มีม้าไปก่อนตวย
แม่น พอเฮาจะไปปะสัตว์อะหยังก็บ่เป๋นก๋านเสียเวลาเนาะน้องแก้วเนาะ
โอ้ย
ไปกั๋นเลยเจ้า Let's go.
สีเหลืองฮ้องแล้วอะ
มาเดินเล่น
น้ำเปิ้นน่ะ
ไปตามคันนา
เทคนิคก๋านขึ้นดอยตี้บ่อิดก็คือต้องเดินถอยหลังจี้ แต่มันโคตรปวดน่อง น้องดา
ค่ะ
น้องดาถึงแล้ว ไปถามน้องดาแล้วอิดก่อน
กี้น้องดามันจะได้วิ่งนะเจ้า น้องดาล่นขึ้นเอา <laughs> อุ้ย อิดขนาดเลยนะตอนนี้นะ
ล่น เอามันล่น
เจ้า
เพชรเข้ามา
ล่นแปลว่าหยัง โอ้ย น้องนาง ล่นแปลว่าหยังฮู้ก่อ
ไม่รู้ค่ะพี่ดา
<laughs> ล่นก็แปลว่าหยังน้องแก้ว
ล่นแปลว่าวิ่ง
วิ่ง ถ้าภาษาไทยแปลว่า
วิ่ง
ภาษาเหนือแปลว่า
ล่น
อีกครั้งค่ะ อีกครั้งค่ะ
เจ้ากิ้งก่าเต้นร็อกแอนด์โรล แม่ปลาช่อนฟ้อนรำตัวโยน เจ้าจิ้งหรีดตะโกนว่าขอเพลง
เจ้า ตอนนี้เดินเข้ามาได้สักประมาณสักพักนึ่งละ ฮู้สึกเป๋นจะใดน้องแก้ว อิดก่อ
โอ้ แต่ป่านี่มันเป๋นป่าแต๊ๆ เลย จะบ่มีหนทางเฮาได้เดิน
ซูมไปว่าเฮาจะหลงป่ากั๋นก่อ แต่เฮามีวิธีก็คือเอาหมากหินเนี่ยโยนโยนโยนไป ต๋อนปิ๊กมาน้องแก้วก็กิ๋นหมด
เดินกั๋นต่อเร็ว
จนสว่างเมาเติมเหล้า
เจ้า นี่เปิ้นฮ้องว่าจุดหยังนะเจ้า วางใครตอบนะ ตอบ
พี่จักรตอบน้องเลย
จ้า
ไปถามพระหลงป่าไอ้เสื้อเขียว
ไอ้เสื้อเขียวไหน
ไอ้ผ้าเขียว
ผ้าพันคอเขียว เขียวอะเขียว อันนี้เป๋นจุดอะหยังเจ้า
อ๋อ นี่จุดเริ่มต้นเดินทางสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อ๋อ เส้นทางนี้นะ อันนี้ถึงกึ่งกลางละ นี่ถึงกึ่งกลางละเจ้า
กำลังเริ่มครับ
กำลังเริ่ม
ฟ้อนรำตัวโยน เจ้าจิ้งหรีดตะโกน ขอเพลง
แล้วก็เข้าไปแหมไก๋ก่อ
ถ้าเส้นทางนี่มันจะมี 10 กว่าจุด แต่เฮาไปนี่ เฮาไปทางตรง เฮาไปหาตี้ทุ่งหญ้าเลย
อ๋อ ทุ่งหญ้า
เฮาบ่ได้เดินต๋ามทางศึกษาธรรมชาติ
อะหยังก่อ
ถ้าหลงป่าไง
อ๋อ เจ้า ถ้าเฮาหลงป่าเฮาจะเยียะจะใด
ฮะ
ถ้าเฮาหลงป่า อ้ายบ่เกยหลงป่าบ่
อ๋อ ถ้าหลง
มีวิธีจะใดก่อ หลงก็หลง
มีวิธีครับ คือว่า ดูทิศ ดู
ทิศ
ดูพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
ครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าตอนกลางคืนก็ดูดาว ดู อ๋อ เป๋นดาวเหนือ ถ้าตอนกลางคืนก็ดูดาวเหนือ ตอนกลางวันก็ดูพระอาทิตย์ เฮาหลงไปทิศแดน เฮาหลงนะ มันก็เดินต๋ามลำห้วย ห้วยแง่เนาะ แง่เล็กๆ มันจะมาหาลำห้วยใหญ่
อ๋อ ก็เดินต๋ามลำห้วย แล้วต๋อนนี้อ้ายฮู้อยู่ก่อเจ้าว่าเฮาอยู่ทิศไหน ต๋อนนี้เฮาอยู่ทิศไหน
อ๋อ ต๋อนนี้ทิศตะวันตก
ตะวันตก
ตะวันออก ใต้
ใต้เหนือ อ๋อ เจ้า อำเภอเมืองอยู่ตางใดเจ้า
อำเภอเมือง ถ้าเราอยู่ ณ จุดนี้ อำเภอเมืองอยู่ทางทิศตะวันตก
อยู่ทิศตะวันตก พุ้น
ครับ ตะวันตก
เดี๋ยวเฮาไปผ่อน้องแก้วกั๋นว่าน้องแก้วเปิ้นเยียะหยัง ไปกั๋นเลยเจ้า
ต๋อนนี้เฮากำลังมาจุดตี้นึ่ง จุดเริ่มต้นเจ้า ตี้นี่ป่าเต็งรัง น้องดา เมื่อกี้น้องดาไปถามทิศทางแล้ว แล้วก็เดินไปตางหน้าปู้นละบ่ฮู้ ร้านน้องแก้วเนี่ย ต๋ามหาน้องดาดีกว่าเจ้า
สาวน้อยป่าบงก็เลยหวั่นใจ๋ ขอหื้อเลือกเอาไอ้บ่าวปะทอน คัดเอาจันปอ คนไหนถูกใจ๋ปะนอ จะอยู่หัวหมอหื้ออ้ายเลือกไป สาวน้อยป่าบงบ่พะวงบ่
ถ้ากูห้ามหาคนแรกสุดเลยครับ
น้องแก้วจะข้ามหมดนี่อ๋อ
เอาเลย
เดี๋ยวก่อน แข็งแรงเหรอ
ระวังนะ โคลนดูดนะ
เสียงดังมาตลอดทางอะ
แม่นแล้ว เปิ้นว่าเดี๋ยวจะเงียบเสียงละ
ปุ้นเปิ้นปล่อยสัตว์ละ บ่ใจ้เสียง
ตัวน้องขึ้นไปนะ พอหันบ่าวเปิ้นเชยจังต่อตา และพอฮักกะสาวจี เป๋นบ่าวเป๋นเดียวเกี่ยว แม่ญิงไว้นักลักไปจำ ที่ผาตาลาย
เหมือนจะเห็นควัน
แม่นแล้ว เหมือนจะเห็นควันแล้วแหละเจ้าท่านผู้ชม
มาล่างเผาป่า
แม่นแล้ว เดินมาทั้งหมดประมาณ 2 กว่าชั่วโมง แล้วตี้พักของเฮา
ตี้พักของเฮาถึงแล้ว
พอยังอาสมฤๅษี เจ้าเนาะ
สาวบ้านห้วยอ้ายก็เกยมีเปิ้นเหมือนกั๋น สาวหนองห้องตี้อ้ายช่วงนั้น สาวห้องเงินนั้นอ้ายเกยลุ่มหลง
ถึงแล้ว บ้านพักของเฮาสำหรับค่ำคืนนี้
เจ้า
ตี้นี่เปิ้นว่าบ่มีไฟฟ้าอยู่ บ่มีไฟฟ้า เนี่ย ลุงเปิ้น
เจ้า
นี่เปิ้นใจ๊น้ำมันหยังเจ้านี่ น้ำมันโซล่า
เจ้า คือว่าบ่มีไฟหยังสักอย่าง อันเนี้ยตี้เปิ้นใจ๊ต๋ามโคม เจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อต๋ามอัธยาศัยก่อน แล้วก็เดี๋ยวแมลงนี่เฮาจะประกอบอาหารอะหยังกั๋น
ลุ้น เดี๋ยวเฮาจะเยียะจากก่อนเนี่ย
แม่นแล้ว
ต้มผักแคบ
อย่าลืมว่าหุงข้าวมีข้อเดียว หุงข้าวจริงอยากมีข้อเดียว
ครับ
เข้าใจ๋ก่อ มีข้อเดียว
ครับ อ๋อ โอเค โอเคครับ ข้อเดียวครับ
เจ้า เข้าตี้พักกั๋นก่อนไป แก้วดาไปไหนเจ้า
อ๋อ จะไปต้องไฟ ไฟไหน
เปิ้นว่าตี้นี่มันต้องใจ๊มือเท่านั้น จิ๊นนี่เปิ้นหื้อแค่คนละ 2 โล ป๋านี่สี่ตั๋ว
2 โลถึง
อันนี้น้องดามากี่กิโล
8 โลเจ้า
ประมาณ 3 กิโลไป เกือบ 3 อะ
ดักไว้กัน
ไป เปิ้นว่าป๋านี่เขาจะเผาหรือเปล่า น่าจะเผานะ เพราะว่าแต่เฮาบ่มีหม้อนะ เฮาจะต้องใจ๊ไม้ไผ่ แต่อันนี้นี่เฮามีเกลือ บ่ผสม ไม่ผสมไอโอดีน นี่เฮาได้เกลือมา แต่ยังมีรสดี อาหารก็อร่อย
ละจำมาแขนละจำมาขาละจำมาหน้าจำไหล่ ให้จำลึกลึกเข้าไปตังในปะนะโอ
กบจี๊นแล้วก็เอาคมตะขึ้น เอาขึ้นน้ำวนน่ะ มาแล้วอันนี้นะ
แตงกับข้าวแลงวันนี้
เฮาออกจากตี้พักกั๋นแล้วเจ้า
แม่นละเจ้า เฮากำลังจะไปขึ้นเรือกั๋น
เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว
เจ้า เพื่อจะไปถ่ายรูปกั๋นน้องแก้ว
วันนี้เฮาจะล่องเรือหารัก
แม่นแล้วอะ
สาม สี่
โอ้ย จะฮ้องไปจะใดนั่น เดี๋ยวไปติดตามบนเรือกั๋นละกั๋น
ไป
เจียงใหม่ จะหื้อเงินเดือนก็สัก 2-3 หมื่นแล้ว
เฮาได้ยินเสียงเฮือกั๋นมาหมดละ
แม่นแล้ว คือว่าต๋อนนี้เรือกำลังจะมาแล้วเจ้า เฮาจะขึ้นเรือเนี่ยไปลงต้าตี้ปู๊น เจ้า เดี๋ยวเรือมาเดี๋ยวเฮาก็จะขึ้นเรือกั๋นนะเจ้า
เจ้า
เดี๋ยวติดตามกั๋นเลยเจ้า
มาปู๊นแล้วเจ้า
มาสองคนเฮาก็ เฝ้ากล่อมกั๋นนอน ใค่ต๋าย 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 สาวน้อยหน้าใสเลยมือสั่นยงยง
ช่วงภาษาเหนือวันละสามกำเจ้า
นั่นก็คือผี มันกระเบ้อนะครับเนาะ ผีดินนั่นนะครับ
อ๋อ ฮะ กำเบ้อ กำเบ้อเป็นอะไรครับพี่
กระเบ้อคือผีเสื้อครับผม ผีเสื้อ
ผีเสื้อ คำแรกของเราวันนี้นะคะ ในภาษาเหนือนะคะ กำเบ้อ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยภาคกลาง แปลว่าผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ อย่าลืมนะคะ กำเบ้อแปลว่าผีเสื้อค่ะ
ไทยเฮามีหลายภาษา มาแปลกับ
น้องนางเจ้า น้องนางชอบบรรยากาศหยังตี้เมืองเหนือพะเยาของเจ้า
น้องนางก็ชอบเกี่ยวกับ
ธรรมชาติ วิถีชีวิตของคนเหนือค่ะ ที่แบบดำเนินชีวิตได้เหมือนคนภาคกลางของบ้านน้องเองค่ะ ภาษานี่แบบมีอุปสรรค
โอ้ย ยังนะ
อะหยังนะ
และแก่นอย่างนี้
แก่น แก่นคือ
แก่น แก่นคือหยังน้องแก้ว
แก่นก็คือผล ก็คือเป๋นศัพท์ตี้แบบเหมือนแบบมะส้มเนี่ยค่ะ มะส้ม มะส้มหนึ่งแก่นเนี่ย เป๋นกำเรียก
แล้วถ้าภาษากลางแปลว่าหยัง
แปลว่าลูกค่ะ
อ๋อ ลูก อ๋อ เจ้า
สำหรับคำที่สองของเรานะคะ ภาษาเหนือค่ะ แก่น สำหรับภาคกลางนะคะ เรียกลูกค่ะ อย่างเช่น ผลไม้หนึ่งลูก ก็ผลไม้หนึ่งแก่นค่ะ
มาแป๊กับเมืองเป็นไทย
และสำหรับคำที่สามนะคะ ที่น้องนางนะคะ ได้ยินมาคือคำว่า เก๊าไม้ แต่ตอนแรกน้องนางอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นยังไงอะ ต้นไม้หรือเปล่า พอถามน้องแก้วน้องดาก็ใช่ค่ะ และสำหรับคำที่สามของเรานะคะ ก็คือคำว่า เก๊าไม้ แปลว่าต้นไม้ค่ะ
ลอกแลนคือฉลาดแกมโกง
เจ้า กำว่าจืน เจ้า หลังจาก 1 คืน 2 วันตี้ผ่านมาแล้ว น้องแก้วเฮาได้อะหยังพ่องเจ้า
เฮามาใจ๊ชีวิตในป่าเนี่ย บ่มีอะหยังตี้แบบเป๋นอำนวยความสะดวกเหมือนตี้เฮาอยู่บ้านเลย บ่ว่าจะเป๋นก๋านนอน นอนเต็นท์นี่ไปฝึกก๋านปูเต็นท์มา ปี้เปิ้นก็สอน
เจ้า แล้วก็
ก๋านทำอาหาร
เจ้า มีวิธีก๋านทำอาหารเนาะ วิธีก๋านทำอาหารแบบไม้ไผ่
เจ้า
ต้มไข่ในถุงยาง
หุงข้าวในถุงยางเนี่ย
เจ้า แล้วก็ เจ้า มีวิธีเกี่ยวกับก๋านถ่ายรูปเลยเนาะ
เปิ้นสอนก๋านถ่ายรูป f-stop จะใดนี่ เจ้า โฟกัสตรงไหน
เจ้า ก็มากั๋นได้นะเจ้า สำหรับเขตอนุรักษ์พันธุ์ป่าอำเภอจุนของเฮา
เจ้า ในพะเยาของเฮานี่เอง เจ้า สำหรับวันนี้
รายการแก้วดาปาแอ่วขอนำรายการจากลาไปก่อนเจ้า
และสามารถติดตามพวกเฮาได้ตี้เฟซบุ๊ก ยูทูบ ทีวีชุมชนเจ้า ใค่พิมพ์ว่าแก้วดาปาแอ่วก็จะปะกับเฮาละเจ้า
สำหรับวันนี้
สวัสดีเจ้า แก้วดาปาแอ่ว
หลายครั้ง เหลี่ยมคือแหลมสุดๆ ไอ้ปุ๊ด ซีแลนด์คือไอ้พุดเห็นดิน ผีบ้าผีบกนั่นก็คือแฮเนี่ย
อย่างเงี้ย เป๋นตี้เจื้อหน้อยอยู่
โอ้ ว่าเราไม่รู้ แฮอู้เล่นบ่ได้
โอ้ แต่ผมว่าไอ้พูดแต่ละ
โอ้ คนใดบ่เข้าใจ๋กำเมือง บ่ฮู้เรื่องมันแปลว่า